อ่าสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องเสียงธรรมนะครับ วันนี้ก็จะเป็น คลิปแรกที่พูดคุยกับท่านผู้ฟังนะครับ ก็ว่ากันด้วยเรื่อง ของพระธรรมกรนะครับที่ทำการกิโยตินนะครับ ซึ่งเรียกง่ายๆว่าการฆ่าตัวตายเป็นพุทธบูชานั่นเอง หรือว่าจะ ก็เป็นประเด็นที่ร้อนแรงนะครับผมก็ อยากหยิบประเด็นนี้มาพูดคุยเพราะว่า เรื่องพุทธบูชาเนี่ยผมเคยอ่านมา นานและหลายปีนะครับ มีช่วงแรกๆก็ไม่ค่อยเข้าใจบ้างก็ เก็บไป นอนไม่หลับประมาณสองวันนะครับแต่พอ ศึกษาธรรมะไปเรื่อยก็พอเข้าใจบ้างครับว่า ทำเพื่ออะไรนะครับวันนี้เราจะพูดคุยกันเรื่องนี้นะครับ ก็ก่อนอื่นก็ กราบสวัสดีท่านผู้ฟังนะครับ ก็พูดกันว่า เรื่องแบบนี้ อยู่ในพระไตรปิฎก แต่ว่า ถามว่ามันก็จะมีเรื่องนิทานของชาดกด้วยเกี่ยวกับเรื่องของพระโพธิสัตว์ต่างๆ อืม เช่นถวายชีวิต อ่าเป็นเป็นสัตว์ถวายชีวิตให้พระโพธิสัตว์องค์หนึ่งอะไรอย่างนี้หรือว่า ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะครับ คือง่ายๆเรียกว่า ไม่สนใจชีวิตตัวเองอะ เอาตัวเองเป็น พุทธบูชาหรือว่า ยุติเรื่องต่างๆด้วย ชีวิตของตัวเองนะครับ ก็ เราจะมาพูดถึงว่า เรื่องการ ตัดเศียรถวายเนี่ยก็มีใน ย้อนไปถึงพระศรีอริยเมตไตรเนี่ยเป็น พระโพธิสัตว์เสวยชาตินะครับก็ในย้อนไปถึง พระพุทธเจ้าหนึ่ง ที่ไม่มีบันทึกนะครับแต่ว่ามีชื่อปรากฏ ที่เขาเขียนไว้ก็ พระสิริมันตพุทธเจ้านะครับก็ในพระศรีอริยเมตไตรเนี่ย ทราบว่าพระพุทธเจ้า จะเสด็จมาเนี่ยเอาคร่าวๆนะครับ ก็มีความปลื้มปิติ ก็ท่านก็ จะไปเข้าเฝ้านะครับ ก็ เดินไปด้วยพระบาททั้งสองที่แตกช้ำนะครับก็คล้ายๆกับว่า เดินไปจนเหนื่อยอ่ะ จนแบบขนาดว่า เท้าเนี่ยแตกหรือเลือดไหลก็ตามเนี่ยท่านก็ยังแบบ เดินต่อไปนะครับทีนี้ พระพุทธเจ้าเนี่ย ด้วยมีญาณทิพย์เนี่ยก็ จึงสงเคราะห์นะครับ ก็แปลงเป็นมานพหนุ่มขับเกวียนนะครับแล้วก็ มารับพระพุทธเจ้าไปเข้าเฝ้า เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเจอพระพุทธเจ้าเนี่ย พระศรีอริยเมตไตรที่เสวยชาติเป็นพระโพธิสัตว์นะครับ ก็มีความปลื้มปิติมาก เมื่อ เจอพระพุทธเจ้าเนี่ยก็สลบเป็นหนึ่งครั้งนะครับ พอครั้งที่สองตื่นมาอีกสลบอีกอ่า มีความปลื้มปิติมาก พอครั้งที่สามปุ๊บเป็นพุทธบูชาเลยตัดเศียรถวาย ใช้ พระขนาไอ้พระนักขานะครับคือเล็บนั่นเองที่เขาบอกมีความคมมาก ตัดเศียรแล้วก็เอามือยกเป็นพุทธบูชานะครับ ก็เราจะมาว่าด้วยประเด็นนี้กันเอาเรื่องแรกก่อนว่า โอ้โหขนาดว่า ต้องลำบากมาพบพระพุทธเจ้านะครับทำไมเราตีความไม่ได้ก่อนเหมือนเรา อ่า เข้าเฝ้า อ่า รัชกาลที่เก้าละกัน ก็มีความปลื้มปิติมากเหมือนว่า บุคคลเราเป็นประชาชนเนี่ยเรา ไปเข้าเฝ้า ก็มีความยากเหนื่อยนะครับ ไหนจะแดดร้อน อันนี้เป็นเรื่องของ วิริยะและมีความอดทนละนี่แดดร้อนก็ไม่เป็นไรเราก็ไปเข้าเฝ้า อ่าประเด็นที่สองอีกพอพบ รัชกาลที่เก้าปุ๊บ อ่า เกิดความปิตินะครับร้องไห้ บางทีจนดีใจมากจนสลบไปเลยอะไรเงี้ยก็ประมาณนี้นะครับ โดยอันที่สามแล้วถ้าเป็นประชาชนทั่วไปก็ อาจจะมีเงินมีทองถวายท่านหมดตัว อ่าอันนี้เปรียบเทียบกับ การที่ตัดเศียรถวายนะครับ แต่การตัดเศียรถวายเนี่ยคือว่า เป็นเรื่องของ พระโพธิสัตว์ จริงหรือไม่จริงในอดีตกาลเนี่ยเราไม่อาจทราบได้นะครับเพราะว่าเราไม่เห็นด้วยตาเนื้อ ก็เป็นเรื่องของ คือพระโพธิสัตว์เนี่ยจะค่อนข้างทำอะไรเกินเบอร์ เป็นคล้ายๆกับว่า อยู่นอกเหนือกฎเกณฑ์ของ ที่ศาสนาสอนนะครับบางที ก็คือถ้าจะเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตเนี่ยหนึ่งชาติเนี่ยจะต้องสละชีวิตก็ไม่แปลกนะครับเอาง่ายๆก็อย่างว่าเป็น พระมหากษัตริย์ละกัน จะไปออกรบอย่างเงี้ยรู้ว่ากำลังพลน้อยกว่าไม่ขี้ขลาด มีกำลังพลแค่หนึ่งร้อยแต่ไปสู้กับหนึ่งหมื่นอย่างเงี้ยครับรู้ตัวเองต้องตายแน่แต่เพื่อปกป้องประชาชน ครั้งนั้นก็อาจจะรอดไปได้ แต่ว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยอาจจะต้องตายในครั้งนั้นนะครับก็อันนี้ก็ถือว่าเป็น อย่างนี้เป็นพระโพธิสัตว์เหมือนกันได้เหมือนกัน และเป็นเรื่องของบางทีก็ พระโพธิสัตว์เหมือนตอนที่ พระทีปังกรเนี่ยพบพระโพธิสัตว์พระพุทธโคดมนะครับตอนที่เสวยชาติเป็น เป็นมนุษย์อยู่นะครับเป็น ก็ พระพุทธโคดมตอนนั้นก็เป็น อ่าพระโพธิสัตว์อยู่ ก็ทำการเอาตัวลอดสะพานนะครับ อ่ายึดสะพานไว้แล้วก็ให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เป็นพระพุทธิบังกรเนี่ยเดินข้ามไป ก็พอข้ามเสร็จพระพุทธิบังพระพุทธเจ้าปีมังกรก็เลย พูดกับพระสาวกนะครับแล้วก็ประชาชนทั้งหลายเนี่ยว่า มานพองค์เนี้ยคือพระโพธิสัตว์องค์ต่อไปก็จะเสวยชาติเป็น พระพุทธเจ้าแน่นอนโดยที่ แน่นอนนะครับคือถ้าพระพุทธเจ้าตัดตัดแล้วเนี่ยไม่มีทางเปลี่ยนแปลงได้แน่นอน แล้วก็จิตของ พระพุทธโคดมขนาดนั้นน่ะที่เป็นพระโพธิสัตว์อยู่ก็ค่อนข้างปลื้มปิตินะครับ แล้วก็ปฏิบัติต่อไป แล้วก็มีเรื่องของ พระโพธิสัตว์ บางทีก็มีเรื่องแปลกๆนะครับเช่น เจอพระพุทธเจ้าองค์นึงก็ ไม่มีอะไรจะถวายก็ถวายร่างกายนี่แหละแล้วก็พันตัวเองชุบน้ำมันนะครับเผาเผาไฟ อืมก็นี่เป็นเรื่องของพระโพธิสัตว์นะครับเราเป็นมนุษย์ ปุถุชนอย่าไปคิดถึงขนาดนั้นแล้วก็ ถ้าปรารถนาแบบนั้นจริงเนี่ยมีมีวิธีอื่น ที่ดีกว่านี้นะครับ อืมแต่ผมว่าความคิดผมเองเนี่ยอย่าคิดที่จะเป็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยเพราะว่า มีความเหนื่อยค่อนข้างมากนะครับ จะต้องสร้างบารมีทั้งหมดสิบ สิบอย่าง แล้วก็สามสิบทัศด้วย แบบ แรกแบบขนาดกลางแล้วก็สูงสุดนะครับ ถ้าเป็นเรื่องชีวิตเนี่ยก็อาจจะต้อง ตัดอวัยวะตัวเอง อาจจะบางทีแบบ เหมือนเจ้าแม่กวนอิมที่เสวยชาติเป็น อองค์หญิงนะครับ ก็อาจจะเสียมือเสียตาข้างหนึ่งไปอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ได้สนใจว่า ไม่เสียใจไม่สนใจด้วย อืมประมาณนี้นะครับแล้วก็บางทีอาจจะเป็นพระพระมหาสัตว์องค์หนึ่ง มี ข้าราชบริพารเนี่ยมาขอทรัพย์สมบัติทั้งหมด ท่านก็ ดีใจด้วยนะครับ แล้วก็ยกให้ทั้งหมดอย่างเงี้ย ก็เป็นอันนี้ก็เป็นเรื่องของพระโพธิสัตว์ แต่ถามว่า ถ้าเอาตัวผมเลยละกัน ผมศึกษาศาสนาพุทธมาเนี่ย ถามว่า ถ้าให้ผมทำแบบนั้นไหมผมไม่ทำนะครับเพราะว่า ผมปรารถนาแค่เป็น เต็มที่ก็คือพระอรหันต์นี่แหละ พอละ นิพพานได้ ถ้าเกิดเป็นถึงขนาดพระพุทธเจ้าเนี่ย ก็จะต้องช่วยเหลือมนุษย์นะครับ แล้วก็ต้องสละชีวิต ทำอะไรแบบสุดโต่งอ่ะ คือ ค่อนข้างน่ากลัวครับบางครั้ง ผมผมถือว่า อ่าเราแค่พอแค่นี้ละแล้วก็ เป็น ก็มาเตือนสตินะครับว่า เรื่องแบบนี้มันมีจริงอาจจะมีจริง ในอดีตกาลด้วยแล้วก็ปัจจุบันก็มีจริงแล้วเพื่อนๆก็เห็นกันแล้วนะครับก็ ถือว่าอย่าไปทำตามครับถือว่าไม่มีประโยชน์เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเป็น เราจะพุทธบูชาจริงเนี่ยมี วิธีที่ดีกว่านี้เยอะนะครับ ที่เข้าใจง่ายด้วยแล้วก็ บางทีแบบ คือไม่ต้องทำถึงขนาดนี้นะครับ แล้วก็ถามว่า เราอยู่ในยุคของปีเทคโนโลยีเนี่ยปี สองพันห้าร้อย เนี่ย ก็ เราต้องเห็นด้วยตาเนื้อแล้วก็ เข้าใจด้วยวิทยาศาสตร์ แต่ว่าศาสนาพุทธเนี่ยก็ผมเข้าใจอยู่ว่า บางครั้งเนี่ยอยู่ เหนือสิ่งที่มองเห็นนะครับ ก็เป็นว่าเรา ก็ฟังแบบอย่างมีสติละกัน แล้วก็ อย่างที่ผมเล่าไปอ่ะครับเป็นพุทธบูชา อาจจะ ชาติหนึ่งเราเป็น อ่าสมมุติมีคนมาลุกลาน ศาสนาพุทธอย่างเงี้ย เราปกป้องจนชีวิตจะหาไม่คืออันนี้จวนตัวเลย เฮ้ยคุณมาทำร้ายศาสนาพุทธได้ไง คุณมาทำร้ายพุทธรูปพระพุทธรูปได้ไงอะไรเงี้ยเราปกป้องจนชีวิตจะหาไม่อย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ถือเป็นพระโพธิสัตว์ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่า คนที่มาลุกลานเนี่ยอาจจะบอกว่า เออออกไปนะถ้าไม่ ถ้าออกไปเนี่ยจะปล่อยไว้ชีวิตแต่ว่าถ้าเกิดยัง ขัดขืนอยู่อะไรเงี้ย ปกป้องศาสนาพุทธอยู่ก็ ต้องตายซะ อ่า ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็น พุทธบูชาได้ครับแบบนี้จะดีกว่า หรือว่า คือเรามีจิตใจที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเนี่ย แบบนี้แหละ แต่เรื่องของพระธรรมกรก็จะมีผิดแปลกไปนิดนึงนะครับคือ ใน ที่ใน ชาดกเนี่ยหรือว่าในพระไตรปิฎกเนี่ยมีเขียนไว้เนี่ย คือส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่มีการวางแผน คือสมมุติว่าปลื้มปิติปุ๊บอ่ะเจอพระโพธิสัตว์เจอ ในหลวงรัชกาลที่เก้าเจอในหลวงรัชกาลที่สิบปุ๊บ อ่ะ ถวายหมดตัวเป็นพุทธบูชาไม่มีการวางแผนนะครับ พระธรรมกรนี่ก็ วางแผนวางแผนเนี่ยผมว่า สำหรับผมก็เป็นเรื่องอจินไตยที่ผมตอบยากนะครับว่า ต่อไปเนี่ย ท่านจะอยู่ใน สวรรค์ชั้นไหนเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วที่เป็นพุทธบูชา ถวายแบบสุดโต่งอะอะไรก็ตามนะครับถวายทานสุดโต่งถวาย ชีวิตหรืออะไรก็ตามปกป้อง ประชาชนหรืออะไรเงี้ยได้ขึ้นขึ้นไปเป็น เทวดาแน่นอน แต่ว่าถ้าเกิดมีการวางแผนไว้นี่ เป็นเรื่องที่ผมตอบยากนะครับแล้วก็ ต้องไปถามระดับพระอรหันต์ ผมคิดว่าเรื่องแบบนี้พระอรหันต์ก็ คงจะ ตอบยากอยู่เหมือนกัน แล้วก็ไม่ทราบด้วยบางครั้งพระอรหันต์จะต้อง ถอดญาณหรือว่าถอดจิตไปคุยกับพระพุทธเจ้านะครับ แล้วก็ถามปัญหานี้ แล้วซึ่งได้คำตอบมาเนี่ย พระอรหันต์องค์นั้นอาจจะไม่รู้จะมาบอกเราได้หรือเปล่า เพราะบางทีเป็นเรื่องอจินไตยครับ อืมซึ่งเป็นเรื่องเข้าใจยาก ก็เอาเป็นว่า ประมาณนี้นะครับ ถ้าอ่านศึกษาแล้วบางทีพระ พระพุทธศาสนาเนี่ยจะมีเรื่องของ ซับซ้อนอยู่แล้วก็ แปลกๆเยอะนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเราศึกษาเบื้องต้นเนี่ย หนึ่งเลย เป็นมนุษย์ปุถุชนก็รักษาศีลห้า ดูแลพ่อแม่ให้ดีนะครับพ่อแม่คือพระอรหันต์ของเรา เพราะพ่อแม่คือพระอรหันต์ของเรานี่คือเรื่องจริงเพราะว่า เทียบกัน กับการทำร้ายพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นอนันตริยกรรมเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดเราไปทำร้ายพ่อแม่เนี่ย เป็นอนันตริยกรรมเหมือนกันแต่ว่า กรรมต่างกันประมาณ ประมาณแสนเท่านะครับ ดูจาก พระเทวทัต ทำร้ายพระพุทธเจ้าปุ๊บ พระพุทธเจ้านี่ให้อภัย แล้วก็จิตสุดท้ายของพระเทวทัตเนี่ยก็เป็นพุทธบูชาด้วยบอกว่าขอถวายกระดูกคางนี้แต่พระพุทธเจ้า ก็ในขณะนั้นก็ตกนรกแค่ประมาณ หนึ่งกัปนะครับ ก็ประมาณหนึ่งร้อยปี เผลอๆพระพุทธเจ้าอาจจะต่อรองกับ ยมบาลได้ด้วยนะครับเพราะว่าท่านมีความเมตตามาก แต่ถ้ากับพ่อแม่เนี่ย เป็นพระอรหันต์ที่ใกล้ตัวเรามากถ้าเรา ทำร้ายท่านเนี่ย ให้ท่านเจ็บทั้งกายวาจาใจเนี่ย บอกได้เลยว่า จบไม่สวยนะครับยิ่งถ้าเกิดทำร้ายถึงชีวิตท่านแล้วเนี่ย ตกนรกแบบว่า ขุม ต่ำสุดแล้วก็ลงไปอีกต่ำสุดนะครับแล้วก็ บอกได้เลยว่าเป็นเป็นล้านล้านปีอ่ะ กว่าจะได้ผุดได้เกิดมาเป็นมนุษย์นะครับก็ฝากเอาไว้แล้วกันแล้วก็ เป็นเรื่องที่ เป็นกระแสอยู่ในตอนนี้นะครับ ก็อยากให้ ฟังอย่างมีสติ แล้วก็ อย่าไปทำตามนะครับแล้วก็ เทวดาเนี่ยเขายังอยากเกิดเป็นมนุษย์เลยแล้วมนุษย์ทำไมไม่รักษาตัวเองนะครับ ถ้าเกิดเป็นพุทธบูชาปุ๊บ ก็เป็น เอาเป็นว่าเราอยู่ในพุทธศาสนาเนี่ยรักษาศีลห้าดูแลพ่อแม่ให้ดี ทานศีลภาวนานะครับ เข้าใจไว้ ทำทานทำศีลภาวนารักษาศีล ภาวนา ในบางครั้งนะครับอย่างดีสุดในชาตินี้ก็คือโสดาบัน อย่าง ดีขึ้นมาอีกที่สุดอีกก็คือเป็นพระอรหันต์นะครับ อย่างบางคนก็ปรารถนาจะ พบพระศรีอริยเมตไตรอย่างผมเนี่ย บอกได้เลยว่าผมปรารถนา พบพระศรีอริยเมตไตรนะครับ ผมอดทนรอได้ แต่ว่าก็ พยายามทำบุญทำทาน ให้เยอะๆนะครับเพื่อเราจะไม่ตกอบายภูมิซึ่งผมกลัวมากในจุดนี้นะครับ อบายภูมิ ก็ฝาก เลยนอกเรื่องนะฝากเพื่อนๆไว้แล้วกันนะครับ ก็ พูด ตามภาษาที่ผมเข้าใจพุทธศาสนาละกัน ก็เอาเป็นว่าขอจบคลิปนี้นะครับคลิปนี้ไม่ได้ตัดเลยนะครับแล้วก็ เอ่อพูดแบบว่าตามความเข้าใจเลยไม่ได้มีสคริปต์ไม่ได้มีอะไรเลย ก็ยังไงก็ฝากไว้นะครับ หากมีปัญหาสงสัยก็ คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับ เป็นว่าเรารู้ว่ามีจริงแต่ว่าไม่ควรทำตาม นะครับ แล้วก็อย่างที่ดีสุดที่ผมกล่าวไว้ที่ขอเกริ่นอีกครั้งหนึ่งก็คือ ดูแลพ่อแม่ให้ดีนะครับรักษา ศีลทานภาวนา เป็นมนุษย์ปุถุชนทั่วไปก็รักษาศีลห้า ทำดีเยอะๆนะครับจิตสุดท้ายตอนตายจะได้ นึกถึงแต่ความดีนะครับ ถ้าถ้าเราทำเร็วๆเนี่ย ไปทำดีตอนหลังเนี่ยความเร็วมันมากกว่า ก็อาจจะตกนรกได้เหมือนกันยังไงก็ฝากแล้วครับผมลาไปแล้วสวัสดีครับ